ลูกโตมาก เนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อเยอะด้วยนะ เนื้อเยอะเมล็ดก้อยใหญ่ เนาะโอ้ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่ เยอะมาก อ่าโถ เดี๋ยวคุณแม่จะเพาะต้นกล้าขายออนไลน์เลย สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บพลัมป่าตามสัญญาเนาะก่อนอื่นเลยเราจะไปเก็บดอกป๊อปปี้เนาะแม่เพิ่งเคยเห็นสายพันธุ์นี้ก็เลยอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้เพาะต้นกล้าแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆเนาะมีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยทานตะวันขแมร์สายพันธุ์อะไร <laughs> สายพันธุ์แคระไหมเอ้ยไม่ใช่เขาเป็นสายพันธุ์ที่แบบสูงยาวปกติเผอิญว่าที่ฟาร์มก็จะเป็นดินเหนียวเนาะก็เลยแตะแมะได้ประมาณนี้ก็น่ารักไปอีกแบบเป็นสายพันธุ์แคระไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บเมล็ดของดอกป๊อปปี้แล้วก็มาเก็บพลัมป่ากันต่อค่ะอาทิตย์นี้แดดดีนะแล้วก็ทานตะวันขแมร์น่าจะบานหมดแล้วเหลือไม่ไม่กี่ดอกเนาะที่ยังไม่บาน แล้วก็น่าจะได้เอาเมล็ดให้น้องเป็ดเอ้ยน้องไก่น้องไก่เก็บเมล็ดไว้ให้น้องไก่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะได้เมล็ดใหญ่ไหมเพราะว่าเขาจะไม่ไม่สมบูรณ์เนาะต้นไม่สมบูรณ์แต่ว่าเรียกน้องผึ้งมาได้ดีอยู่เห็นไหมเออ อันอันนั้นน่าจะเพิ่งบานเต็มที่น้องผึ้งมาเพราะว่าบางดอกก็คือจะเริ่มร่วงโรยไปแล้วเนาะอันนี้ใหญ่ใหญ่เพื่อนดู นี่อันนี้ใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บเมล็ดของดอกป๊อปปี้กันเลยฟักทองญี่ปุ่นขอมาอัปเดตนิดหนึ่งเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆท่านไหนปลูกแล้วก็ไม่ติดลูกเหมือนอของแม่ล็อตก่อนหน้าช่วงหลังแม่ก็เลยบางอ้อเนาะเพราะว่าคอมเมนต์จากเพื่อนๆว่าเฮ้ยแม่ต้องช่วยผสมเกสรเขาพอช่วยผสมเกสรก็เริ่มเริ่มติดลูกอะไรประมาณนี้แต่ว่าคืออันเนี้ยแม่ปลูกแบบเจาะเจาะ <laughs> เจาะไปเนาะก็คือรอดูว่าเขาจะลูกใหญ่ให้ไหม ไว้ใจไม่ได้เนาะคือต้องต้องรอดูไปแต่คาดว่าน่าจะโอให้อยู่เนี่ยค่ะ เริ่มติดลูกให้ ช่วยผสมเกสรเขาก็คือเริ่มติดลูกติดอะไรให้รอดูอีกทีเนาะแม่จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆเพราะว่าถ้าวันไหนดอกมาเยอะเดี๋ยวจะพาผสมเกสรด้วยอันนั้นก็อีกลูกหนึ่ง ติดให้หลายลูกอยู่แต่ว่ารอดูว่าเขาจะโตให้เราไหมอ่ะไปกัน ดอกป๊อปปี้สีชมพูตอนที่เขาบานแล้วก็ตูมเนาะแม่ทันได้ถ่ายรูปคือเขาเป็นกลีบเป็นชั้นๆแล้วแบบเป็นพุ่มสวยมากเลยเนาะเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นเขาจะขึ้นที่หญ้ารกเนาะเมื่อเช้าแม่ก็เลยตัดหญ้าอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปเนาะแล้วก็เก็บเมล็ดใส่ไว้ในกระปุกปีหน้าเราจะเพาะแจกจ่ายให้เพื่อนๆไปกันค่ะ ตำแยเต็มเลย อ่า เอากรรไกรมาตัด เมล็ดของเขาอ่ะจะอยู่ข้างใน คือพยายามตั้งไว้เนาะ ต้องถือไปแบบนี้ไม่งั้นเมล็ดจะร่วงหมดนะ เออ ท่านเขาแก่เต็มที่แล้ว แล้วก็เห็นไหมสังเกตว่าเป็นสีน้ำตาลเรียบร้อย ได้ทั้งหมดแปดดอกมาเทดูว่าเราจะได้เมล็ดเยอะแค่ไหน อ่า แรกไม่เยอะน่าจะเผลอเนาะ โอ้ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่เยอะมาก โอ้ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวปีหน้าจะขยายพันธุ์แพร่ไปทั่ว ได้เยอะมากเนาะ หมดยัง สั่นดู เยอะเนาะ ต่ออีกค่ะ โอ้ เพาะแจกจ่ายเลยค่ะ ใครได้เห็นรูปก่อนหน้าสีชมพูสวยมากเลยเนาะ แล้วก็เขาแบบดอกใหญ่อ่ะ เออ อ่า เทต่อ ป๊าด เยอะมาก <laughs> เทมันมากอ่ะ เออ ใครที่อยากได้เนาะ แม่คือแจกฟรีนะ แจกฟรีก็ เอ่อ ให้ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะตีลังกา แม่ก็คือเอาปลูกเป็นต้นกล้า เพาะต้นกล้า แล้วก็แจกจ่ายฟรี แต่ว่าให้เพื่อนๆจ่ายค่าขนส่งเองเนาะ ก็จะไปคู่กับ เอ่อ มะเขือเทศสีชมพู โอ้ ดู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  มันมากอะ ปาโถ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะเพาะต้นกล้าขายออนไลน์เลย <laughs> ขายตาม เอ่อ Etsy เนาะ Etsy เขามีให้ขายพวกขายอะไรก็ได้เนาะใน Etsy อ่า น่าจะ เอ่อ เสียค่าธรรมเนียมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Etsy เออ โอ้ เยอะมาก เป็นหลายพันเมล็ดอะ สุดยอดมากๆ แต่เขาอาจจะขึ้นแบบขึ้นธรรมชาติเนาะ เอ่อ ดอกป๊อปปี้อะไรเงี้ย เขาจะขึ้นเองธรรมชาติ แล้วก็อันนี้ก็ด้วยเหมือนกัน สุดท้าย โอ้ เยอะมาก ดอกเล็กๆอะ แต่ว่าแบบเมล็ดเยอะมาก โอ้ ดูดูดู มันร่วงหล่นแถวนี้เต็มเลย เสียง เอ่อ ลูกชายเจ้าของฟาร์มมาทำรถบ้านให้ แล้วก็เพื่อนๆ request มา แม่ทำไมไม่ถ่ายข้างในรถบ้านให้ดูบ้าง <laughs> อะไรอย่างงี้ มันไม่พร้อมเนาะ ที่ทางมันไม่ มันไม่ค่อยพร้อม เพื่อนดูได้เยอะมากๆ รีบปิดฝาไว้เนาะ อ่า ใครที่สนใจเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือเพาะต้นกล้าปีหน้านะแล้วก็แจกจ่าย <laughs> แม่ก็คือเอาเพาะต้นกล้าปีหน้าแล้วก็แจกจ่ายฟรีไปพร้อมกันกับมะเขือเทศสีชมพูนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บพลัมป่าชิมสดๆใต้ต้นพลัมป่าทั้งแถบเลยไปกันเลยค่ะ
ในรั้วพลัมป่าของเรา
น้องแกะเข้ามาทุกวันเลยเพื่อนดูสุก สุกชัดขึ้นเนาะสุกชัดขึ้นมากแล้วก็ขแมจะบอกว่า นกอะมากินแล้วก็ร่วงใต้ต้นเต็มเลย ดูเยอะเนาะ ต้นเนี้ยลูกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเดี๋ยวแม่จะไปเก็บเอาลูกที่แบบใหญ่ๆต้นนี้ก็จะเริ่มต้นนี้ก็คือจะเริ่มใหญ่นะแล้วก็ฟากของเจ้าของฟาร์ม <laughs> ยังไม่สุกเออมองไปฟาก ฝั่งเจ้าของฟาร์ม อันนี้อันนี้จะเป็นขนาดปกติที่แม่เคยเก็บเนาะแถวบ้านเก่าขนาดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอ่อเก็บเนาะเก็บแล้วก็เปรียบเทียบขนาดให้เพื่อนๆดู อันนี้ขนาดปกติของพลัมป่าที่แม่เก็บทั่วไปเนาะฝีมือน้องนก นกอ่ะเริ่มมากินแล้วนะขอบอกแล้วแบบร่วงใต้ต้นเต็มเลย นะ เห็นไหมร่วงใต้ต้นน้องนกมาช่วยจัดการดู ไม่ได้กินเรียบร้อยเลย บางลูกที่แบบเริ่มนิ่มเต็มที่เนาะแล้วก็บางลูกก็คือเริ่มเริ่มสุกอะไรเงี้ยก็คือเก็บไปสองวันก็คือสุกสุกพร้อมให้เราได้กินอ่ะเดี๋ยวแม่จะมาเก็บอันแบบนิ่มๆอันนี้นิ่มแล้วอะ เปรียบเทียบนะ <laughs> เปรียบเทียบเอาพลัมป่าปกติที่เคยเก็บไซส์นี้แล้วก็แถวฟาร์มใหม่ <laughs> ดู รุ่นน้องกับรุ่นพี่ประมาณนี้เลยเนาะเขาเริ่มนิ่มแล้วนะนิ่มแบบนกมากินแล้วอะ ถ้าแบบสุกงอมน้องนกน่าจะกินหมดก่อนนี่ อ่ะเดี๋ยวแม่จะมาเก็บแล้วก็ชิมให้ดูดู อันนี้โตโตเพื่อนดู นิ่มแล้วอะ เอาตะกร้าน้อยๆมาเก็บเองนะวันนี้อื่นที่แม่ดูก็คือมันจะเล็กๆอะไรเงี้ยวันนี้นิ่มมากอะ
ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นิ่มแบบหลุดขั้วได้เลยอะ เดี๋ยวจะมาชิมอันนี้ให้เพื่อนๆดูขอเก็บเดี๋ยว ถือไว้ก่อน มันนิ่มอะมิน่าน้องนกมาเนาะเพราะว่ามันนิ่มแล้ว อ้อร้อน วิกนี้ก็จะร้อนเนาะ มันไม่เชิงว่าตะกร้าขแมนเล็กไปนะแต่ว่าคือ ลูกเขาโตเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมลูกนี้ขอ ปัดฝุ่น อันนี้นิ่มมากลูกนี้นิ่มมาก <laughs> หลุดขั้วหลุดง่ายเลยอ่ามาชิมนิ่มนิ่ม อืม นิ่มแล้ว เขาคือพลัมป่าเพราะว่าเมล็ดใหญ่ พี่ไมเคิลชิมก็บอกว่าเออพลัมป่า ถ้าพลัมธรรมดาเนื้อเขาจะเยอะแล้วก็เมล็ดก็จะเอ่อไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ นิ่มแล้วอะ หน้าน้องนกมาจัดการ แง้มไปข้างใต้แบบเนี้ย จะเห็นว่าเยอะ เก็บแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ อุ้ยหล่นอะ อ่า อันนี้ อันนี้ลูกโตโตอ่ะ เดี๋ยวแม่จะเอาพาเพื่อนเดินดูฝั่งนู้นด้วย ขอมาเก็บให้เต็มตะกร้าก่อนนะ ฝั่งนู้นมันจะมีทั้ง อ่า ลูกโต ลูกไม่โตอะไรเงี้ย เออ มันมีหลากหลายสายพันธุ์อะ เออ อืม เปรี้ยวหวานนิดๆ แต่ว่า คงรอสุกงอมไม่ไหว นกกินหมดก่อน เมล็ดจะใหญ่มาก แล้วก็รสชาติเขาอะจะคล้ายๆพุทรานะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆถามกันเข้ามานะ เรากินให้จุกไปเลยไหม เพราะว่า <laughs> ของฟรีไง เวลากินแบบเนี้ย แม่ก็คือกินได้เยอะเนาะ แต่ว่าพอเก็บไปแล้วก็ไปนั่งกินจริงๆจังๆ <laughs> กินได้ไม่เยอะ อันนี้ลูกโตๆ อ่ะมากิน อืม โอเคละ นิ่มแบบ แบบนี้เลยอะ นี่ อันเนี้ยเอาเมล็ดออกได้ <laughs> เนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อเยอะด้วยนะ เนื้อเยอะเมล็ดก็ใหญ่ <laughs> แต่คือพลัมป่านั่นแหละ อืม รถบ้านมันจะอยู่แค่นี้เนาะ เสียงมันก็เลยจะมานะ เมื่อกี้เจ้าของฟาร์มก็ได้ยินเสียงเจ้าของฟาร์มอยู่ สังเกตถ้าสีเข้มๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบสุกเต็มที่ ถ้าเจออะตุ่มแบบน้ำใสมาเนาะ ไม่เก็บนะ เพราะว่าคือเก็บออก เพราะว่าแมงอยู่ด้านในนั่นเอง อ่า อันนี้กินแบบสบายใจ <laughs> ไม่มีแมงข้างใน เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูทั้งแถบว่าสุกหมดแล้วหรือยัง อ่า เห็นไหมจะเต็มแล้ว มาเลือก อันนี้นิ่มแล้วเห็นไหม สังเกตสีเขาจะเข้มกว่าชาวบ้านเขา นิ่มแล้ว หลุดมาง่ายๆ ลูกใหญ่ๆเนาะ นี่ลูกโตมาก เก้าอี้พร้อมนะคะ เก้าอี้พร้อมนั่งกิน <laughs> จะเอาแค่นี้เราก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทั้งแถบเนาะว่าสุกหมดแล้วหรือยัง ลูกโตมากขอบอก อุ้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ลูกโตมาก หวานแล้วไม่เปรี้ยวแล้ว ต้นนี้เยอะอ่ะเพื่อนๆดู อันนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่นิ่มแล้วอ่ะ ดูนิ่มแบบขั้วหลุดเลยอ่ะ มันมันสุกแล้วอ่ะเออขั้วหลุดเลยอ่ะ ดู เฮ้ยแสดงว่าแม่ต้องเก็บแล้วนะเนี่ย ขั้วหลุดอ่ะ เนาะ <laughs> ไม่ได้ชิมแต่ละต้นว่าต้นนี้ <laughs> หวานอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเราจะเดินดูทั้งแถบเดินมาเริ่มดกขึ้นเนาะดกกว่าเดิมเห็นไหม ดกอ่ะ ดกอ่ะเห็นไหม อุ้ยอันนี้สีดำ ม่วงออกดำแล้วอ่ะ เก็บไปโอ้อันนี้ก็เยอะเพื่อนๆดู ต้นนี้ค่อนข้างดกเลยอ่ะดู ดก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 อันนี้ เข้ามาข้างใน คือเป็นต้นพลัมป่าทั้งแถบ อันนี้ก็จะไซส์เท่าแถวบ้านเล็ก <laughs> บ้านเล็กบ้านเก่า เนี่ยนิ่มแล้วอะ ขั้วหลุดมาเลย สุกแล้วหรือยังก็สุกแล้วฮะ เริ่มร่วงแล้วด้วยอะ เริ่มร่วงนี่คือน้องนกมาจิกขอบอก อ่าสุกแล้ว ม่วงเข้มแล้วอะ ดู เราจะเก็บไปทำไม <laughs> เก็บไปทำไมเยอะแยะนี่ ได้เต็มหนึ่งตะกร้าแล้วหนึ่งตะกร้าพอ
หนึ่ง
อุ๊ยจัดนิดนึง อย่าหล่นอย่าล้มนะลูก อุ๊ย <laughs> ไม่กล้าขยับแรง เอาแค่นี้พอกินแค่นี้กินหมดนี่คือขี้แตกขี้แตก เขาจะเป็นตระกูลของพรูนพลัมตระกูลเดียวกันนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเราก็รอดูเมนูที่ขแมจะต่อยอดในปีนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ขแมด้วยไว้พบกันใหม่กับขแมในคลิปหน้าสวัสดีด้วยค่ะ เอาไป